ยินดีต้อนรับสู่ MotorMotive ช่องที่รวมทุกความเคลื่อนไหวของยนตรกรรมแห่งอนาคต รีวิวแบบเจาะลึกทดสอบจริงและมุมมองที่คุณไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับอีกหนึ่งรุ่นที่กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในโลกของรถยนต์ไฟฟ้า นั่นก็คือ บี วาย ดี Seal สองพันยี่สิบหก รถซีดานพลังงานไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดที่รวมเอาความหรูหรา เทคโนโลยีและสมรรถนะไว้ในคันเดียว บี วาย ดี Seal สองพันยี่สิบหก ถูกพัฒนาขึ้นภายใต้แพลตฟอร์ม e-Platform สามจุดศูนย์ รุ่นใหม่ของ บี วาย ดี ซึ่งออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับรถยนต์พลังงานไฟฟ้า โครงสร้างตัวถังมีความแข็งแรงน้ำหนักเบา และรองรับเทคโนโลยีแบตเตอรี่ Blade ที่เป็นนวัตกรรมเฉพาะของ บี วาย ดี ช่วยให้ตัวรถมีความปลอดภัยสูงขับขี่ได้นุ่มนวลและมีอัตราเร่งที่น่าประทับใจ ดีไซน์ภายนอกของ Seal สองพันยี่สิบหก โดดเด่นด้วยเส้นสายที่เรียบหรูแต่แฝงไปด้วยความสปอร์ต กระจังหน้าแบบปิดสนิทรับกับไฟหน้า แอล อี ดี ที่ดีไซน์เฉียบคมกันชนหน้าและด้านหลังออกแบบให้สอดรับกับหลักอากาศพลศาสตร์ทำให้สามารถลดแรงต้านลมขณะขับขี่ได้อย่างดี ตัวถังดูโฉบเฉี่ยวด้วยรูปทรงคล้ายคูเป้ เสริมความทันสมัยด้วยล้ออัลลอยขนาดใหญ่และเส้นสายที่ไหลลื่นตลอดทั้งคัน เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร จะสัมผัสได้ถึงบรรยากาศความหรูหราทันสมัยภายใต้คอนเซปต์ minimal luxury ภายในตกแต่งด้วยวัสดุพรีเมียมไม่ว่าจะเป็นหนังแท้คุณภาพสูงคอนโซลกลางแบบลอยตัวพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ถึง สิบห้าจุดหก นิ้วที่หมุนได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน มีระบบ บี วาย ดี D-Link ที่สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนควบคุมระบบความบันเทิงระบบนำทางและข้อมูลการขับขี่ได้อย่างครบครัน นอกจากนี้ยังมีหน้าจอ Digital Instrument Cluster ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วที่แสดงข้อมูลการขับขี่อย่างชัดเจน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบสองก้านดีไซน์ล้ำสมัย และระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกฝั่ง พร้อมระบบกรองอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เหมาะกับสภาพอากาศในเมืองใหญ่ ด้านความปลอดภัย บี วาย ดี Seal สองพันยี่สิบหก จัดเต็มด้วยเทคโนโลยี เอ ดี เอ เอส หรือ Advanced Driver Assistance System เช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถระบบเตือนมุมอับสายตาและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อให้การขับขี่มีความปลอดภัยสูงสุดในทุกสภาวะ ขุมพลังของ บี วาย ดี Seal สองพันยี่สิบหก ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงสุดที่ ห้าร้อยสามสิบ แรงม้าสำหรับรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อ ทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน สามจุดแปด วินาทีเท่านั้น ส่วนรุ่นขับเคลื่อนล้อหลังจะมีแรงม้าอยู่ที่ประมาณ สามร้อยสิบ แรงม้า ซึ่งก็ถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน และยังให้ความเร้าใจในการขับขี่ได้ไม่น้อย แบตเตอรี่ Blade แบตเตอรี่ความจุประมาณ แปดสิบสองจุดห้า กิโลวัตต์ชั่วโมงช่วยให้วิ่งได้ไกลสูงสุดประมาณ หกร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี รองรับระบบชาร์จเร็ว ดี ซี Fast Charging สามารถชาร์จจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลาประมาณ สามสิบ นาที ช่วงล่างของรถถูกปรับจูนมาอย่างลงตัว ด้วยระบบช่วงล่างหน้าแบบ Double Wishbone และด้านหลังแบบ Multi-Link ช่วยให้การควบคุมรถมั่นคงเข้าโค้งได้อย่างมั่นใจและยังคงความนุ่มนวลสำหรับผู้โดยสารทุกที่นั่ง อีกจุดเด่นหนึ่งของ บี วาย ดี Seal สองพันยี่สิบหก คือการใช้ระบบ iTAC หรือ Intelligent Torque Control System ซึ่งช่วยกระจายแรงบิดให้ล้ออย่างแม่นยำ ลดการลื่นไถลเพิ่มการยึดเกาะถนน และส่งผลให้รถตอบสนองต่อผู้ขับได้ฉับไวและปลอดภัยยิ่งขึ้น ในแง่ขององค์การใช้งานจริงรถยังมาพร้อมระบบ วี สอง แอล หรือ Vehicle to Load ที่สามารถจ่ายไฟจากรถไปยังอุปกรณ์ภายนอก เช่นโน้ตบุ๊กเตาไฟฟ้าหรือแม้แต่บ้านชั่วคราวเหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ชอบออกทริปหรือใช้ชีวิตแบบแคมปิ้ง บี วาย ดี Seal สองพันยี่สิบหก นับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าระดับพรีเมียมที่มีทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีสมรรถนะและความปลอดภัยครบถ้วนด้วยราคาที่คาดว่าจะคุ้มค่ากับสิ่งที่ได้รับ บี วาย ดี Seal พร้อมจะเปลี่ยนมุมมองของคุณที่มีต่อรถยนต์ไฟฟ้า หากคุณกำลังมองหารถที่ขับสนุกขับไกล ประหยัดพลังงาน และดูดีทุกมุมมอง บี วาย ดี Seal สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้าม ขอบคุณที่รับชม MotorMotive อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกการรีวิวรถใหม่จากเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ